สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องวิถีคนรากหญ้า วันนี้เป็นภารกิจประจำวันอีกเช่นเคยนะครับผมในหน้าที่สะเดาออกดอกเนี่ยผมจะต้องตัดดอกสะเดาไปขายนะครับผมวันนี้เนี่ยตัด ประมาณสามตะกร้านะครับผม สามตะกร้าข้างหน้านี่สองสองตะกร้าและข้างหลังนี่อีกหนึ่งเข่งนะครับผม มูลค่าของแต่ละตะกร้าเนี่ย ราคาในช่วงนี้เฉลี่ยแล้วก็อยู่ตะกร้าแล้วประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย บาท น้ำหนักก็ประมาณสัก ห้ากิโลหกกิโลต่อตะกร้านะครับผมประมาณ สิบห้ากิโลนะครับผมราคาในช่วงนี้ไม่ได้แพงมากนะครับผมเพราะว่าสะเดาเริ่มมีเยอะขึ้นบางที่เนี่ย สะเดาพื้นบ้านเริ่มออกเพราะนั้นราคาสะเดาในช่วงนี้อาจจะไม่ดีมากนะครับผมก็ถือแต่ก็ถือในระดับรายได้ที่ยังดีอยู่อย่างสามตะกร้าเนี่ย ผมมีรายได้วันนี้ประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับผม หนึ่งพัน บาทเฉลี่ยตะกร้าละ สามสี่ร้อย เนี่ยผมจะมีรายได้ หนึ่งพัน บาทผมเคยบอกกับเพื่อนๆว่า สะเดาหนึ่งต้นมูลค่าในการตัดดอกขายต่อปีนะครับผมรายได้ต่อปีต่อหนึ่งต้นของสะเดาเนี่ย มีรายได้จากการตัดดอกสะเดาขายเนี่ยต้นละ หนึ่งพัน บาทเฉพาะการตัดดอกขายนะครับผมรายได้ต้นละ หนึ่งพัน บาท ก็มีคอมเมนต์มีคำถามจากเพื่อนๆว่า เอ๊ะมันเป็นไปได้ยังไง ปลูกพืชหนึ่งต้นมีรายได้ หนึ่งพัน บาท แล้วผมบอกว่า สะเดาจริงๆแล้วเนี่ยมันมีมูลค่าต้นละ หนึ่งหมื่น บาททำยังไงวันนี้จะมาอธิบายให้เพื่อนๆเจาะลึกให้เข้าใจว่า มูลค่าที่ผมพูดไปเนี่ย มันเกินเลยจากคำพูดผมไหมเกินเลยจากหัวข้อที่ผมตั้งไว้ไหมว่า สะเดาหนึ่งต้น มีมูลค่าต้นละ หนึ่งหมื่น บาทไอ้ต้นละหนึ่งบาท หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยไม่ใช่ว่าเราตัดต้นทิ้ง และเอาไม้ไม้ไปขายไม่ใช่ปีหน้าไอ้ต้นสะเดาต้นเดิมมันก็ยังทำมูลค่าอาจจะมากกว่าเดิมอีก นะครับปีนี้อาจจะได้ หนึ่งหมื่น หรืออาจจะได้ ห้าพัน บาทต่อต้นแต่ปีหน้ามูลค่ามันมากขึ้นเพราะว่าต้นสะเดามันโตขึ้นกว่าเดิมใหญ่กว่าเดิมจำนวนกิ่งก้านเนี่ยมันมากกว่าเดิม เดี๋ยวไปดูกันนะครับผม ว่ามูลค่าเนี่ยเขาทำกันยังไง ผมทำยังไง ทำให้มันมีมูลค่าต้นละ หนึ่งหมื่น บาทไปดูกันครับ วันนี้ผมจะตัดต้นนี้ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับผมนี่คือ ขนาดของต้นนะครับผมความสูงก็ประมาณห้าเมตรหกเมตรนะครับผมจะสังเกตว่าข้างบนเนี่ยกิ่งมันก็จะโป่งหน่อยนะครับผมเพราะว่าใบมันร่วงหมดแล้วกิ่งก็จะโป่งหน่อยแต่ข้างล่างเนี่ยมันจะมีกิ่งแขนงเยอะมากนะครับผมลักษณะพิเศษของดอกสะเดาเนี่ยคือมันออกดอกทุกยอดทุกกิ่งนะครับผมไปดูใกล้ๆกันนะครับ นี่นะครับ ขนาดของดอกอันนี้กิ่งเล็กนะครับผมเนี่ยกิ่งมันจะเล็กมากนะครับผมขนาดของกิ่งเนี่ยไม่ใหญ่มากนะครับผมขนาดก็ไม่เกินนิ้วก้อยนะครับผมเนี่ยนิ้วก้อยผมนะครับผมเนี่ยเปรียบเทียบให้ดูเล็กกว่านิ้วก้อยเยอะเลยนะครับผมเขาก็มีดอกนะครับผม ดอกเนี่ยข้างล่างเนี่ยดูแล้วมันเยอะนะครับผมแต่ว่า ขนาดของดอกเนี่ยมันจะอยู่ที่ขนาดของกิ่งถ้ากิ่งใหญ่ดอกมันก็จะใหญ่นะครับผมแต่ข้างล่างเนี่ยเป็นเป็นกิ่งแขนงเยอะนะครับ อดอกมันก็จะเล็กนะครับผมช่อดอกเนี่ยจะเล็กแต่ถ้าเป็นกิ่งใหญ่ๆนะครับผมผมจะให้ดูกิ่งใหญ่ๆที่ผมตัดไว้แล้วนะครับ อันนี้กิ่งใหญ่นะครับผมขนาดประมาณหัวนิ้วโป้งมือนะครับผมเนี่ยกิ่งใหญ่ขนาดหัวนิ้วโป้งมือช่อดอกมันก็จะใหญ่นะครับ นี่นะครับ ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของสะเดาทวายก็คือว่าหลังจากที่เราตัด กิ่งไปแล้วนะครับผมตัดยอดออกไปแล้วเนี่ยครับผมรอยกุดๆเนี่ยตัดออกไปแล้วเนี่ยเขาจะออกดอกใหม่ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผม เป็นรอบที่สองรอบแรกเนี่ยรายได้นะครับผมรายได้เนี่ยอย่างต้นนี้นะครับผมผมตัดไว้เนี่ยเต็มตะกร้าแล้ว นะครับผมเต็มตะกร้าแล้ว นะครับตะกร้าเนี่ยมีมูลค่าประมาณสามร้อยบาทนะครับผมยังไม่หมดเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นดอกที่เหลือเนี่ยยังทำรายได้ได้อีกนะครับผมทีนี้เรามาพูดต่อนะครับผมว่า ดอกที่สองเนี่ยเขาจะออกมาหลังจากนี้ประมาณสิบห้าวันนะครับผมเขาจะแตกยอดใหม่ออกมาแตกดอกใหม่ออกมานะครับผมในกิ่งในกิ่งเดิมนะครับผมที่เราตัดไปแล้วนี่คือความพิเศษคือมันสามารถออกดอกได้หลายรอบนะครับผมก็เลยทำให้มูลค่าในการตัดดอกรอบที่สองเนี่ยมันจะมากขึ้นเพราะว่าหลังจากเราตัดไปแล้วเนี่ยขนาดช่อดอกของรอบที่สองเนี่ยมันจะใหญ่ขึ้นนะครับผมมันจะใหญ่ขึ้นใหญ่กว่าเดิมนะครับผมใหญ่กว่าดอกแรกอย่างนี้นะครับผม นี่นะครับผมใหญ่กว่าดอกแรกอย่างนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับผมดอกที่สองที่เขาออกมา นี่นะครับ กิ่งนี้นะครับผมรอยตัดไปแล้วครั้งหนึ่งนี่ครับผม เนี่ยรอยผมตัดไปแล้วครั้งอันนี้เป็นดอกที่สองที่ผมตัดมานะครับผม ขนาดกิ่งเนี่ย ประมาณใหญ่กว่าหัวนิ้วโป้งมือหน่อยช่อดอกนี่เยอะมาก นะครับผมนี่ขายได้ สิบห้า สิบบาทสิบห้าบาทได้เลยช่อเดียวนะครับผมดอกมันใหญ่มากนะครับ นี่คือการออกดอกในรอบที่สองนี่คือ อ่า สะเดานะครับผมเราตัดได้ประมาณ สองถึงสาม รอบหรือสี่รอบนะครับผมในการตัดดอกในแต่ละปีนะครับผมช่วงเวลาที่เขาออกดอกก็คือช่วงเวลาเดือนตุลาเป็นต้นไปจนถึงเดือนกุมภานะครับผมตอนนี้เดือนมกราเนี่ย ดอกก็ยังเยอะอยู่อย่างนี้นะครับผมดอกก็ยังเยอะอยู่เพราะนั้นเรายังตัดได้อีกประมาณ สองถึงสาม รอบในการตัดดอกขายนะครับผมช่วงนี้อาจจะมีสะเดาบ้านออกมา ราคามันก็จะอาจลงหน่อยแต่ช่วงเดือนตุลาจนถึงเดือนธันวาเนี่ย ราคามันดีมากนะครับผมราคาดีมันดีมาก ถ้าขายเป็นกิโลเนี่ย กิโลละหนึ่งร้อยบาทนะครับผมกิโลละหนึ่งร้อยบาทตะกร้านี้ นะครับผมตะกร้านี้เต็มตะกร้าเลยเนี่ยประมาณห้ากิโลห้ากิโลตะกร้านี้ก็ห้าร้อยบาทเพราะฉะนั้นรอบรอบหนึ่งเนี่ยผมตีเฉลี่ยให้เลยสามร้อยบาทพอต้นหนึ่งสามร้อยบาทพอถ้าเราตัดสามรอบเท่ากับเราได้การ ขายดอกเนี่ย หนึ่งพัน บาทเป็นแค่รายได้ขั้นต่ำจริงๆแล้วมันได้มากกว่านี้นะครับผม นะครับดูขนาดของต้นนะครับผมดอกยังไม่ได้ตัดอีกเยอะเลยนะครับผม อย่างที่สองในการสร้างรายได้ของต้นสะเดาก็คือการทำกิ่งพันธุ์ขายนะครับผมเนี่ยต้นนี้ต้นเล็กๆนะครับผมเนี่ยต้นเล็กๆต้นไม่ได้ใหญ่มากนะครับผม นะครับดูบนยอดนะครับผมผมผมตอนกิ่งไว้นะหลายสิบกิ่งนะครับผมทุกกิ่งผมจะตอนหมดพอหมดฤดูออกดอกต้นไหนที่ผมคิดว่าผมจะไม่ตัดดอกขายแล้วเนี่ย ผมก็จะ มาตอนกิ่งนะครับผมเพื่อสร้างรายได้ต่อยอดอีกทางหนึ่งนะครับผมการตำกิ่งพันธุ์ขายเนี่ยเป็นรายได้ที่ดีมากนะครับผมกิ่งพันธุ์แบบนี้นะครับผมผมขายกิ่งละเจ็ดสิบบาทนะครับผม บางกิ่งที่ยาวๆนะครับผมบางกิ่งที่ยาวๆเนี่ยครับผมอย่างกิ่งเนี้ย นะครับผมกิ่งเนี้ยกิ่งนี้มันยาวนะครับผมผมทำไว้ถึงสามตุ้มนะครับผมกิ่งนึงเนี่ย นะครับผมกิ่งนึงนะครับผม ทำได้ถึงสามตุ้มมาฉะนั้นมูลค่าของกิ่งนี้นะครับผมมีมูลค่าแล้วสองร้อยบาทนะครับสองร้อยบาทกิ่งเดียวนะครับผมนี่นะครับผมผมตอนเอาไว้ทุกกิ่งเลยนะครับผมเต็มต้นเลยนี่คือมูลค่าที่สำคัญที่สุดในการ ขายต้นมูลค่าของต้นสะเดานะครับผม ไอ้ตัดดอกขายเนี่ยกลายเป็นเรื่องเด็กๆเลยนะครับผมต้นละ หนึ่งพัน บาทเนี่ยเพราะฉะนั้นพอจะสรุปได้ว่าสะเดาหนึ่งต้นเนี่ยรายได้ขั้นต่ำเนี่ย ไม่ต่ำกว่า ห้าพัน บาทแน่นอนนะครับผมไม่ต่ำกว่า ห้าพัน บาทแน่นอนถ้าเพื่อนๆมีการตลาดที่ดีในการทำกิ่งพันธุ์ขายอย่างผมผมก็ทำช่องของตัวเองเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการเกษตรแล้วก็มีการเสนอเรื่องราวของสะเดามันก็เลยทำให้เป็นช่องทางในการขายกิ่งพันธุ์ได้มีคนอยากได้จำนวนมากนะครับผมกิ่งพันธุ์สะเดาทวายเนี่ยเพราะว่ามันหากินยากในฤดูกาลที่มันไม่มีแต่สะเดาพันธุ์นี้มันเป็นสะเดาพันธุ์ขาวผ่องที่มันออกดอกนอกฤดูจึงทำให้ผู้คนสนใจอยากได้ กิ่งพันธุ์เป็นจำนวนมาก มูลค่าอีกหนึ่งอย่างในการปลูกสะเดานั่นก็คือการขายเมล็ด หลังจากที่เขาออกดอกไปแล้วเนี่ย ถ้าช่วงไหนที่เราไม่ได้ตัดนะครับผมดอกมันก็จะบานพอบานเสร็จมันก็จะกลายเป็นเมล็ด พอเมล็ดแก่สุกมีสีเหลืองแห้งและตกลงพื้นนะครับผมเมล็ดพวกนั้นนะครับผมมีมูลค่านะครับผมมีเพื่อนๆ ถามหาซื้อกันไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะครับผมปีปีหนึ่งเนี่ยเฉพาะขายเมล็ดอย่างเดียวเนี่ยผมขายได้เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับเฉพาะเมล็ดสะเดานะครับผม ราคาที่ผมขายเนี่ยคือเมล็ดละหนึ่งบาทนะครับผมหนึ่งเมล็ดเท่ากับหนึ่งบาท เพื่อนๆอาจจะอยากจะปลูกแบบ สะเดาแบบเพาะเมล็ด แต่ข้อเสียของการปลูกสะเดาแบบเพาะเมล็ดเนี่ยคือมันจะออกดอกช้า คือมันต้องมีอายุตั้งแต่สี่ปีห้าปีขึ้นไป มันถึงจะออกดอก แต่ถ้าเป็นกิ่งตอนเนี่ยมันออกดอก ภายในปีเดียว แต่เพื่อนๆบางท่านเนี่ย มีความ อยากจะได้สะเดาที่ปลูกแบบเม็ด ก็เลยอยากจะซื้อเมล็ด เอาไปปลูกนะครับผมเพราะฉะนั้น เมล็ดมันจึงกลายเป็นรายได้ที่เราสามารถเอามาขายได้อีก คือเวลาที่สะเดามันออก มันติดเมล็ดเนี่ย เราเลิกตัดแล้วแล้วมันติดเมล็ดเนี่ย เราก็แค่ทำคลิปเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับเมล็ดของสะเดา ก็มือเพื่อนๆติดต่อเข้ามาซื้อนะครับผม ซึ่ง วันนี้มีเพื่อนๆหลายท่านจองเมล็ดเข้ามาแล้ว เพราะว่าเมล็ดเนี่ยมันจะแก่แล้วก็ เก็บ เอาไปส่งให้เพื่อนๆได้เนี่ยก็คือประมาณเดือนเมษายนนะครับผมนั่นคือรายได้อย่างที่สามสำหรับสะเดาคือมันขายได้แทบจะ ทุกส่วนนะครับผมทุกส่วนอยู่ที่ว่า เราจะมีวิธีการตลาดเอาไปขายแบบไหนนะครับผม ขายดอกเนี่ยมันขายง่ายอยู่แล้ว แต่กิ่งพันธุ์กับเมล็ดเนี่ยเราก็ต้องเสนอเรื่องราวของเราบนช่องทางออนไลน์ ให้คนอื่นรู้ให้คนอื่นเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องสะเดา เขามีความเชื่อความศรัทธามันก็จะขายได้นะครับผมนี่คือเรื่องราวรายได้ของสะเดา จากประสบการณ์ที่ทำได้จริงอย่างที่ผมพูด อย่างที่ผมตั้งหัวข้อไว้ว่าสะเดามูลค่าต้นละหมื่นบาทเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่เป็นเรื่องโม้หรือเป็นเรื่องที่พูดเกินความจริง สะเดาต้นละหนึ่งหมื่นมันทำได้จริงอย่างที่ผมบอกนะครับผมเพราะฉะนั้น เพื่อนๆอาจจะมีความเห็นต่างก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมอย่าอาจจะไม่เชื่อในสิ่งที่ผมพูดก็ คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นเข้ามาได้ แต่ขอให้อยู่บน กฎระเบียบของชุมชนก็คืออย่าพูดคำหยาบอย่าดูถูก อย่าบูลลี่แค่นั้นเองนะครับผมความคิดเห็นที่แตกต่างเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สวยงาม เพราะนั้นเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์มาได้ถึงแม้จะไม่ได้คิดแบบที่ผมพูด สวัสดีครับ